ทานข้าวเช้ากับเด็กๆค่ะ ทานข้าวเช้ากับพี่โดค่ะ พี่โดพี่เกิ้ลทานข้าวเช้ากันอยู่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ โอ้โห กินเก่งกันจังเลย กินให้หมดนะ กินให้หมดนะ หน้าเนี่ย พี่โดจะกินช้านะคะ พี่โดจะกินช้ามากๆเลย ส่วน Google จะกินไวมากๆเลย กินให้หมดลูก เดี๋ยวกลางวันหิวนะไม่กินอ่ะ พี่โดทำไมกินเลอะเทอะอย่างนี้ล่ะคะ หืม กินเลอะเทอะมากเลยเรา กินดีๆ ดูเนี่ยดู Google เขากินดิเขากินเรียบร้อยมากเลยเนี่ย Google จะหมดแล้ว พี่โดยังไม่ครึ่งถ้วยเลยลูก อร่อยไหมคะ Google อร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมโอ้โห นี่ไงเหลือ3เม็ดลูก โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ Google เก่งจังเลยค่ะ ไหนดูสิคะ คนเก่งของแม่เก่งจังเลยเนี่ย กินเร็วๆสิพี่โดลูก กินไวๆสิคะ พี่โดกินน้ำ กินน้ำไหมลูก เก่งจังเลยพี่เกิ้ลน่ะ เอากินให้หมดเร็วๆอีกนิดเดียว อึ๊บ กินให้หมดเลยค่ะ Google Google เกิลจ๋า อุ้ย จะหมดแล้วเก่งจังเลยค่ะ กูเกิลจ๋า อิ่มแล้วใช่ไหมคะ ดูท่านั่งหนูสิลูก เอาพี่เรากินให้หมดเร็วๆอีก2 เม็ด อีก2 เม็ดเร็วๆยังจะคายทิ้งอีกเนี่ย โอเคเก่งจังเลยค่ะไหนไปดูหน้าพี่โดหน่อยสิคะโอเคพี่โดกินหมดแล้ว เก่งจังเลย จ๊ะเอ๋